สวัสดีครับ ผม Pathomtat Wongkiewdechakul จากฝ่ายประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช วันนี้ผมพาท่านมาอยู่ที่อำเภอเชียงดาว ด้านหน้าดอยหลวงเชียงดาวครับ วันนี้ท่านสมหวังเรืองนิวัฒน์สาย รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้เดินทางลงพื้นที่อำเภอเชียงดาวครับ เพื่อติดตามสถานการณ์ไฟป่าดอยหลวงอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ครับ วันที่ 3 เมษายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายสมหวังเรืองนิวัฒน์ใส รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พร้อมด้วยนายเกรียงศักดิ์ถนอมพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 เชียงใหม่ ติดตามและรับฟังสรุปสถานการณ์ไฟป่า ทำการขึ้นบินตรวจสภาพพื้นที่ทางอากาศในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ดอยหลวงเชียงดาว เพื่อประเมินและร่วมวางแผนเพื่อยับยั้งการเกิดไฟป่าในบริเวณพื้นที่ป่าอนุรักษ์ดอยหลวงเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ การติดตามและวางแผนป้องกันไฟป่าครั้งนี้ได้สอบถามถึงปัญหาอุปสรรคการปฏิบัติงาน รวมถึงให้กำลังใจและแสดงความห่วงใยต่อเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานดับไฟป่า พร้อมทั้งได้มอบเงินบริจาคจำนวน 10,000 บาท เพื่อเป็นค่าอาหารสร้างขวัญกำลังใจแก่พนักงานดับไฟป่าในครั้งนี้ ภายหลังรับทราบข้อสรุปสถานการณ์ไฟป่า นายสมหวังเรืองนิวัฒน์ใส รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช แสดงความเป็นห่วงถึงทรัพยากรธรรมชาติอันมีค่าในพื้นที่ดอยหลวงเชียงดาวแห่งนี้ จึงได้กำชับและสั่งการให้ทุกหน่วยงานในสังกัดในพื้นที่รับผิดชอบ ติดตามสถานการณ์ไฟป่าอย่างใกล้ชิด พร้อมกับมอบแนวทางการปฏิบัติภารกิจการเตรียมความพร้อม ให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่รับผิดชอบเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์ในการป้องกันไฟป่าที่จะเกิดขึ้นอย่างเข้มงวด เนื่องจากดอยหลวงเชียงดาวเป็นยอดเขาที่มีความสูงเป็นอันดับ 3 ของประเทศไทย รองจากดอยอินทนนท์ ดอยผ้าห่มปก ซึ่งมีความสูง 2,275 เมตรจากระดับน้ำทะเล เป็นที่ตั้งของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวที่ยังความอุดมสมบูรณ์ ยังคงมีสัตว์ป่าที่หายาก เช่น เลียงผา กวางผา นกเฉพาะถิ่นนานาชนิด รวมถึงต้นไม้ดอกไม้เฉพาะถิ่นบางชนิด เป็นพืชที่พบได้เฉพาะดอยหลวงเชียงดาวแห่งนี้เท่านั้น บริเวณแห่งนี้มีสัตว์ป่าที่หายากก็คือกวางผาครับคุณผู้ชมครับ กวางผาจะอยู่อาศัยตามภูเขาหินปูนแบบนี้นะครับ ซึ่งมีแห่งเดียวเท่านั้นในประเทศไทยในจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ครับ วันนี้ท่านรองอธิบดี ได้ติดตามสถานการณ์พร้อมแสดงความเป็นห่วงเป็นใย เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าที่เหน็ดเหนื่อยกันมานานหลายวันหลายอาทิตย์หลายเดือนครับ และอีกอย่างหนึ่งท่านเป็นห่วงทรัพยากรธรรมชาติที่ดอยหลวงเชียงดาวแห่งนี้ครับ ซึ่งประกอบด้วยพันธุ์พืชที่หายากซึ่งไม่มีที่ใดก็จะมีที่ดอยหลวงเชียงดาวแห่งนี้ครับ วันนี้ท่านมาติดตามสถานการณ์พร้อม รับฟังปัญหาเพื่อวางแผนและมาตรการในการป้องกันปัญหาไฟป่าพื้นที่ดอยหลวงเชียงดาวแห่งนี้ครับ